Brinca! Ahí para allá! Todo el mundo! Let me see you jump!
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ <laughs> กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหาย ไปนานหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า เป็นร้อนในนะครับ ก็เลยแบบพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะจริงๆนี่ก็ยังไม่หายดีครับ แต่ว่า <laughs> มันชักจะทิ้งช่วงนานไปนะครับ เดี๋ยวน้องๆหลายคนจะลืมเนื้อหาที่เคยเรียนไปแล้วก่อนเนาะจริงๆ ถ้าใครลืมก็กลับไปดู EP <laughs> แรกใหม่เลยนะครับ ก่อนจะมาถึงข้อนี้เนาะ ข้อล่าสุดก็เป็นข้อที่ 21 ใช่ไหมครับ ในเดือนมีนาปี 59 นะครับ เป็นข้อสอบ PAT 1ชุดล่าสุดนะครับ แล้วก็มาต่อกันกับข้อนี้เป็นข้อที่ 22 ครับ ที่ ต่อกันเลยนะครับ เป็นข้อสอบเห็นไหมสถิติ 2 ข้อติดกันเนาะครับมาเริ่มกันก่อนนะครับ อ่านโจทย์ก่อนแล้วกันนะ ให้ x 1 x 2นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง x 20 เป็นข้อมูลที่เรียงจากน้อยไปมาก เอ้ยจำได้ปะ ใน EP ที่ 1.1 ไหมนะ ที่ <laughs> พี่บอกว่าถ้าเกิดว่าแค่โจทย์มันเปลี่ยนจากคำว่าหาเรียงจากน้อยไปมากเนี่ยกับไม่มีเลยเนี่ย คือมันความยากความง่ายมันต่างกันคนละโลกเลยใช่ไหมครับเนาะซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็ถือว่าโจทย์ใจดีพอสมควร แต่อันที่น้องจะเห็นแล้วรู้สึกแบบ โอ้ยพี่มันจะทำไงเนี่ย ก็คือลำดับเลขคณิตครับ ก็คือ เอาง่ายๆคือว่าไอ้ x 1ถึง x 20ครับมันเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตนั่นแหละเนาะซึ่งพี่ก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่พี่ยังไม่สอนลำดับเลขคณิตเนาะแต่เชื่อว่าน้องม.6 หลายคนที่ จะเตรียมตัวสอบ GAT PAT ในอีกประมาณ 60 กว่าวันที่เหลือเนี่ยครับ น้องต้องมีความรู้เรื่องลำดับเลขคณิตมาพอสมควรแหละเนาะน่าจะรู้คร่าวๆบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะทวนให้อยู่แล้วกันเนาะ เขาให้คอทายที่ 1 นะครับ เท่ากับ 23.5 เนาะแล้วก็คอทายเดไซน์ที่ 6 ครับ เท่ากับ 38.2 ตามลำดับ โจทย์ถามว่า ส่วนเบี่ยงเบนคอไทายคือเท่าใดนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนคอไทายครับ สูตรคือ Q3 ลบ Q1 ส่วนด้วย 2 ครับ ก็ตามที่พี่บอกเนาะว่าสูตรจริงๆ มันก็มีหลายสูตรพอสมควรครับ แต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้ใช้ก็ยังไม่สอนแล้วกันเนาะ แต่ว่าอย่างนี้ข้อนี้เจอส่วนเบี่ยงเบนคอไทายครับ พี่ก็ ตั้งสูตรให้เราดู ซึ่งเอาจริงๆ คอไทายที่ 3 กับคอไทายที่ 1 เนี่ยเราหาเป็นใช่ปะ แล้วถ้ามองดีๆครับ โจทย์ให้อะไรมาแล้วเอ่ย คอไทายที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่สามารถเขียนใหม่ได้เป็น Q3 ครับ ลบกับ23.5 เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย 2 นะครับ แสดงว่าข้อนี้เราจะหาแค่ Q3 ตัวเดียวใช่ไหม ทีนี้ ขอทวนความจำลำดับเลขคณิตนิดนึงครับ สูตรมันคือ an เท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1คูณ d จำได้ปะ <laughs> ถ้าจำไม่ได้ครับพี่ขอทวนแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือเนี่ยครับ1 1 3ครับ5 7 9เงี้ย เราจะรู้ว่าตัวต่อไปคือเลข 11 ใช่ปะ13 15 เนาะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันห่างกันเป็นบวก2ห่างกันเป็นบวก2เงี้ยใช่ปะ นะครับ ซึ่งไอ้บวก2ที่มันห่างกันเนี่ยครับมันคือค่า d ส่วนไอ้1ตัวนี้ครับเลขหน้าสุดเนี่ยมันคือ a1 โอเคปะก็คือในโจทย์เนาะส่วน n ครับก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองเนาะแล้วก็ an ก็คือพจน์สุดท้ายนะครับที่เราจะถามว่ามันคืออะไรนี่คือลำดับเลขคณิตโอเคปะ โอเคเนาะ ต่อนะครับ ทีนี้ ถ้าน้องจำได้ครับไอ้ควอไทล์ที่1กับควอไทล์ที่6เนี่ยที่เขาให้มาในเมื่อเขาให้มา2ค่านี้ครับ พี่ขอเดาเล่นๆอะว่ามันต้องแก้สมการแน่นอนครับเนาะเราลองหาจากทีละตัวแล้วกันเนาะโดยการหาควอไทล์ที่1ครับ จำได้เนาะว่าสูตรมันคือ r ส่วน4ครับคูณกับ n บวก1เอ้ยทำไมถึงบวก1นะ เพราะมันเป็นข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ใช่ไหมเป็นข้อมูลเรียงกันธรรมดานะครับต้องบวก1แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ที่มีอันตภาคชั้นนะครับก็จะเป็น n เฉยๆใช่ปะ โอเคนะครับแทนค่าเลยก็จะได้เป็น1ส่วน4ครับคูณกับ20เนาะเพราะว่ามี20พจน์ครับแล้วก็บวกกับ1เขียนให้ดูนะครับ n เท่ากับ20เนาะเพราะว่ามีนี่ไง20พจน์ ก็จะได้ออกมาเป็น21หาร4นะครับ อ่ะ ตั้งหารฟึบ ง่ายๆเลย4 5 20ครับเหลือ1ใส่จุดเติม0 4 2 8เหลือ2เติม0 4 5 20เพราะฉะนั้น Q1 ของเราเท่ากับ 5.25 แต่อย่าลืมนะครับ 5.25 นี่มันคืออะไรเอ่ยนะ มันคือตำแหน่งครับผมมันคือตำแหน่งนะ โอเค ขอลบส่วนที่เหลือก่อน ชึบ อ่ะฮะต่อนะครับ พอได้ตำแหน่งปุ๊บน้องจำได้ใช่ไหมว่าไอ้ 5.25 เนี่ยมันอยู่ระหว่างเลข5กับเลขอะไรครับ เฮ้ยพูดผิดมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่6ใช่ปะ ถ้าจำได้ครับไอ้ 5.25 เนี้ยมันจะแยกออกเป็นอะไรเอ่ย เป็นตำแหน่งที่5เนาะก็คือ x 5ใช่ปะในที่เนี้ยเนาะแล้วบวกด้วย 0.25 ครับคูณกับ x 6ลบ x 5เนี่ยคือควอไทล์ที่1แต่ทีเนี้ยเฮ้ยในเมื่อเขาให้ลำดับเลขคณิตมาครับแสดงว่าเราไม่ได้ตั้งตัวแปรให้มันเหลือ x 5กับ x 6แน่นอน เราไม่ตั้งให้มันเหลือแบบนี้แน่นอนครับผม วิธีทำก็คือ เราต้องทำให้เป็นลำดับเลขคณิตแหละเนาะซึ่งพจน์ที่5ครับถ้าเกิดอ่ะใครลืมแล้วนะเดี๋ยวพี่เสริมให้ ตั้งสูตรครับ an เท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1คูณ d นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ x 5หรือก็คือ a 5เนาะก็จะได้ออกมาเป็น a 1ครับบวกกับ5ลบ1เหลือ 4d ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวนี้ครับจะเอาไปแทนค่าเนาะก็จะได้ออกมาเป็น x 5เท่ากับ a 1บวกกับ 4d ทีนี้น้องครับไอ x 6ลบ x 5เนี่ย ถ้าน้องจำได้ที่พี่สอนเมื่อกี้ครับลำดับเลขคณิตเนี่ยมันจะห่างเท่าๆกันใช่ปะพจน์ที่อยู่ติดกันครับมันจะห่างเท่ากันทุกช่วงเนาะเพราะฉะนั้นไอความห่างระหว่าง x 6กับ x 5เนี่ยมันก็คือค่า d ใช่ปะ พี่เลยสามารถเขียนว่ามันคือ 0.25d ได้เลยอันนี้โอเคนะครับไอเนี่ยคือค่า d สุดท้ายครับ พจน์เนี่ยมันบวกกันได้เนาะก็จะได้ออกมาเป็น a1 บวกกับ 4.25d นะครับ แล้ว q1 ของเรามีค่าเท่ากับ 23.5 ครับ เนี่ยเป็นสมการที่ 1 โอเคปะ <laughs> ครับผม ได้ 1 สมการแล้วเนาะ โอเคนะ ใครไม่ทันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอสเอาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่ขอลบเลยเนาะ ก็จะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ ใครไม่ทันพอสเอานะครับ อย่าลืมว่านี่มันคือ YouTube น้องสามารถกดหยุดดูได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่เขียนตัวที่เหลือเนาะ 23.5 ครับ เท่ากับ a1 บวกกับ 4.25d เป็นสมการที่ 1 โอเคนะครับ ทีนี้ ต่อกันเลย ก็น่าจะรู้กันครับว่าน้องต้องหาอะไรเอ่ย หาตัวที่เหลือใช่ปะตัวที่เหลือครับ เพราะว่าเขาให้เดไซน์ที่ 6 มา งั้นเรามาหากันเลยเนาะ เดไซน์ที่ 6 ครับ เดไซน์ที่ 6 สูตรก็คือ6ส่วน10 ใช่ปะคูณกับ 21 อันนี้เริ่มไปเร็วแล้วนะ ทันไหม ถ้าไม่ทันไอ้ตัวนี้มันมาจาก r ส่วน 10 เนาะ คูณกับ n บวก 1 นะครับ โอเค ก็ 6 1 เป็น 6 เนาะ 6 2 เป็น 12 หาร 10 ครับ ได้ออกมาเป็น 12.6 น้องครับ ก็เหมือนเดิม 12.6 มันคือตำแหน่งที่ x 12 ใช่ปะบวกกับ 0.6 ครับ คูณกับ x 13 ลบกับ x 12 ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยลบกันมีค่าเป็น d ครับ และ x 12 ถ้าน้องจำได้ครับ เมื่อกี้พจน์ที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้พจน์ที่ 5 ของเรามันคือ a 1บวกกับ 4d ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยครับ x 12 มันคือ a 1บวกกับ 11d โอเคปะอันนี้พี่ลัดแล้วนะ แล้วก็บวกกับ 0.6d ครับ แล้วก็บวกกันได้ออกมาเป็น a 1บวกกับ 11.6d แล้ว d เดไซน์ที่ 6 ของเรามีค่าเท่ากับ 38.2 ครับ เนี่ยคือสมการที่ 2 นะครับ ฮะ ยกมาเขียนตรงนี้เลยละกัน หลายคนจะท้อแล้วนะครับ เพราะว่าแบบโอ้ยพี่เลขมันช่าง เลขมันเยอะไปอ่ะพี่ หนูไม่อยากทำแล้วค่ะ ผมไม่อยากทำแล้วครับ อะไรเงี้ย แต่น้องครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆจริงๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องสันนิษฐานเลยก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้ว ลำดับเลขคณิตเนี่ย ค่า d มันจะเป็นเลข คือส่วนใหญ่น้องเคยเห็นลำดับเลขคณิตที่มันเป็นทศนิยมไหมล่ะ แบบ1ส่วน2เงี้ย1ส่วน4อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเลขมันอาจจะอุบาทไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ยเลขมันจะลงตัวแน่นอน ไม่ต้องซีเรียสเนาะ อย่างแรกเลยคือ ขอลบฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฟึบ เจ็บปากจัง <laughs> ก็ยังลำบากอยู่นิดนึงนะครับ ก็อาจจะ ฟังยากกว่าเดิมนิดหน่อยก็ หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็พยายามฟังสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยเนาะ โอเค เอาอะไรดีเอ่ย สังเกตว่า a1 กับ a1 เหมือนกันใช่ป่ะ พี่ขอลบเลยเนาะ น้องหลายคนจะติดภาพครับ การเอาพจน์ที่ 1 ลบพจน์ที่ 2 ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าไม่โอเคเนาะ พี่ก็แนะนำว่าลองทำแบบนี้ก็ได้ครับ ก็โยกลงมาเนาะ แค่สลับที่กันครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยโอเคเนาะ หนึ่งอ่ะ ก็ลบกันครับ ก็ a ก็หายไปนะครับ ไอ้นี้ ลบกันได้อะไรเอ่ย ก็ 2 ใช่ปะ 2.0 เนาะ ลบ 5 ไม่ได้ครับ ก็ต้องยืมมาเนาะ ยืมมาเหลือ 7 ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็น 10 เอ้ย เดี๋ยว เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหานะครับ ก็คือ <laughs> เดี๋ยวพี่เขียนทับไปแล้วน้องจะแบบ เดี๋ยวจะลืมนะครับว่าสมการ 1 กับสมการที่ 2 มันคืออะไร พี่ขอเขียนแยกอีกทีแล้วกันนะครับ ฟึบ เนาะ เท่ากับ a1 บวกกับ 4.25d ลบกันครับ อันนี้เนาะ เป็น 20 ใช่ปะ มันไม่ได้เนาะ ก็ยืมใช่ปะครับ เป็น 7 เนาะ 15 12 ลบ 5 ได้ 7 ใช่ปะ เติม 0 อันนี้เป็น 4 ครับ เป็น 1 เป็น 14.7 ครับ อันนี้หายไปเนาะ ข้างหลังครับ พจน์หลังสุดคือ 5 เขาต้องยืมใช่ปะ เป็น 10 ครับ ได้เป็น 5 อันนี้เป็น 3 ครับ 11 ลบ 4 ได้ 7 เนาะ d เคไหมเอ่ย เฮ้ย พี่เลขมันก็ยังโหดอยู่ดี แต่ถ้าน้องมองดีๆครับ พี่จะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ใช่ว่าต้องเอาไอ้เนี่ยไปหารครับ แล้วน้องจะเห็นว่ามันคือ 7.3 14.7 หารด้วย 7.35 แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าน้องคุ้นๆตัวเลขครับ ถ้ามองดีๆคืออะไรอ่ะ ไอ้ 7 ตัวเนี้ย 72 มันเป็น 14 ใช่ปะ แล้ว 3 35 ครับ 35 เอาจริงๆ ถ้าเราคูณ 2 เข้าไปมันจะกลายเป็น 7 หรือเปล่า ลองดูเนาะ อ่ะ พี่ลองเล่นๆครับ คูณ 2 เข้าไป 2 5 เป็น 10 2 3 6 เป็น 7 ครับ 2 7 เป็น 14 เท่าปะ เท่าครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมแสดงว่าเอาไอ้เนี่ยไปหารครับ ค่า d ของเราจะออกมาเป็น 2 ครับ ได้ d เป็น 2 แล้ว โอเค พี่ขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ d เป็น 2 นะครับ ฟึบ อ่ะฮะ ต่อนะ พอได้ d เป็น 2 แล้วครับ เราก็ต้องมา อุ้ย โทษ พอได้ d เป็น 2 แล้วครับ เราต้องมาเลือกแทนสมการใดสักสมการหนึ่งใช่ไหม เลือกแทนสักสมการหนึ่งนะครับ สมการไหนดีอ่ะ 1 หรือ 2 เลขไหนน้อยกว่าครับ อันที่ 1 เลขน่าจะน้อยกว่าเนาะเพราะฉะนั้นพี่ขอแทนสมการที่ 1 ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นฟึบ 23.5 เนาะเท่ากับ a1 บวกกับ 4.25 คูณ d คือ 2 นะครับ 2 5 เป็น 10 ทด 1 2 2 4 เป็น 5 2 4 เป็น 8 ครับผมฟึบ อ่ะฮะ 8.5 ย้ายไปหารครับ ก็ ตั้งหารธรรมดาก็ได้ครับ 23.5 หรืออยากจะ หารเป็น 8.5 น้องครับ จริงๆทศนิยมตำแหน่งเท่ากันเนี่ย น้องสามารถตัดจุดทิ้งได้เลยเนาะ โอเคปะ85 ครับ ถ้าแบบนี้หารยากปะ หารยากใช่ไหมเลขมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะพาเราทำแบบนี้แล้วกัน เฮ้ย <laughs> โทษที ชิบหาย นะครับ ก็เบอร์บ้างนะครับ มันไม่ได้หาร มันลบ มันบวกอยู่ครับ ย้ายข้างไปเป็นลบ <laughs> โอ้ยเขิน อ๋อ ก็ดูว่าน้องจะตั้งใจหรือเปล่านะครับ ถ้าน้องตั้งใจน้องก็จะรู้ว่าพี่พูดผิดนะครับ ลบกันได้0ครับ 23ลบ8เนาะ ก็ยืมมา1ใช่ป่ะ 8 9 10 11 12 13นะครับ 5 เป็น 15 <laughs> 1เท่ากับ15 โอ้ยเขินว่ะ เต็มเต็มเลยเมื่อกี้เอาไปตั้งหารนะ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ผิดเป็นครูนะครับ แหม ก็มีผิดบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ไม่ได้แบบ เบอร์นะครับ ตอนนี้ โอเค จะเสร็จแล้ว ทีนี้น้องครับ คำถามคือ พอเราได้ a1 กับ d เนี่ย จริงๆ เราจะสามารถหา 20 พจน์ทั้งหมดได้เลยใช่ไหม ซึ่งเอาตรงๆนะ น้องจะหาทั้ง 20 พจน์ไหม ก็ไม่ป่ะครับ มันเลขเยอะเกินไปใช่ป่ะ เราหาตัวที่มันจำเป็นก็พอเนาะ ซึ่งเราอยากรู้ว่าตัวไหนจำเป็นก็ต้องทำแบบนี้ครับ ก็คือ เราขาด Q3 ตัวเดียวครับ อ่าฮะ Q3 สูตรคือ R ส่วน4เนาะ คูณกับ n บวก1ครับ ก็แทนค่าเป็น3ส่วน4คูณกับ 21อ่าฮะ คูณเป็น 313 เนาะ 326 หาร 4 ครับ 63 หาร 4 อ่ะ หารกันเลย 4 1 4 เนาะ เหลือ 2 ครับ เติม 3 เข้ามา 4 5 20 เหลือ 3 ครับ ใส่จุดเติม 0 4 4 7 28 เหลือ 1 ครับ เอ้ย เหลือ 2 เนาะ แล้วก็เติม 0 ครับ 4 5 20 เพราะฉะนั้น Q3 ของเราคือ 15.75 เฮ้ย 15.75 แสดงว่าเห็นไหมน้องจะรู้แล้วครับว่าเราต้องการหาพจน์ที่เท่าไหร่เอ่ย 15.75 ครับ มันคือพจน์ที่ 15 บวกด้วย 0.75 แล้วก็คูณกับพจน์ที่ 16 ลบกับพจน์ที่ 15 ใช่ไหมซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยน้องรู้อยู่แล้วครับ มันคือค่า d ซึ่ง d เราคือ 2 นะครับ อ่ะ คูณเลยแล้วกัน อันนี้เป็น 2 เนาะฟึบอันนี้ได้ 2 นะครับ 2 5 เป็น 10 ทด 1 2 7 14 15 5 ทด 1 ครับ ก็เป็น 1.5 อ่าฮะ ทีนี้ a 15ครับ a 15มันก็คือ a 1บวกกับ 14 คูณ d ใช่ปะซึ่ง a 1ของเราคือ 15 ครับ แล้วก็ 14 d คือ 2 14 2 เป็น 28 ใช่ปะ28บวก15 เป็น 3 ทด 1 2 3 4 เป็น 43 43 บวกกับ 1.5 เป็น 44.5 โอเค เนี่ยครับ คือ Q 3 หรือควอไทล์ที่ 3 นั่นเองเนาะสุดท้ายครับ กั้นใจนิดนึงจะเสร็จแล้ว เราก็จะได้ออกมาเป็น 44.3 นั่นก็คือแทนค่าในนี้เลยครับ ลบกับ 23.5 ครับ ส่วนด้วย 2 เอ้ย โทษที จุด5เนาะ 44.5 ครับ ไอตัวหลังเนี่ยก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับ 44 ลบ 23 ครับ ถ้ามองดูดีๆ มันก็เหลือเท่าไหร่เอ่ย 21 ใช่ปะส่วน 2 ครับ ก็สุดท้ายแล้วเนาะ 2 1 เป็น 2 ใช่ปะ <laughs> โอเค บางคนยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ตั้งหารธรรมดาก็ได้ครับ 2 1 เป็น 2 เนาะ เหลือ 0 ครับ 1 ดึงลงมา 2 0 ได้ 0 เนาะ ก็ 1 ครับ ใส่จุดเติม 0 2 5 เป็น 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 10.5 ครับ มูลค่า 6 คะแนนนะครับ ข้อนี้เป็นข้อแพท1เดือนมีนาปี 59 ข้อที่ 22 นะครับ ก็ต่อจากข้อที่แล้วเลย เอาจริงๆ ข้อนี้น่าจะทำนานกว่าข้อที่ 21 ที่ผ่านมาใช่ป่ะ แต่ว่า เห็นไหมว่าข้อนี้มันผสมกับเรื่องลำดับเลขคณิตครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดใช่ป่ะ มันพอทำได้อยู่ครับ ก็ ถือซะว่าใครไม่รู้ก็นี่แหละครับ พี่ทำให้เราดูแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพวกเรานะครับ ก็ <sighs> เจ็บปาก <laughs> ครับผมก็ยังไงก็ขอให้น้องหลายๆคนนะครับ ที่กำลังพยายามอยู่ตอนนี้สู้ๆแล้วกันนะครับสำหรับทั้งเด็กซิ่วนะครับสำหรับเด็ก 60 นะครับ ที่จะสอบข้อสอบ9สามัญในข้อสอบแพท1นะครับ ในวันที่ 29 ตุลาเนี้ย ก็อยากให้สู้ๆแล้วกันเนาะข้อสอบมันก็ อาจจะยากครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยๆซ้อมโจทย์เยอะๆนะครับ มันก็จะทำได้เองนะครับ ก็ขอให้ ได้เกือบๆเต็มกันทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเด็ก 60 แล้วก็เด็กซิ่วทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ ฝากกระจายกันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย